ในวันพรุ่งนี้นะครับทางผู้เสียหายเขารวมตัวกันนะครับจะไปพบกับทางรัฐมนตรีน้ำนะครับทางคุณจิรพรสินธุไพรเพื่อเป็นการให้กำลังใจทางท่านรัฐมนตรีนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าทางท่านรัฐมนตรีจิรพรสินธุไพรเนี่ยรัฐมนตรีน้ำของเราเนี่ย ท่านใส่ใจนะเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องออนไลน์มากจริงๆเนี่ยถ้าใครได้ยินมาก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าสมมติว่าได้ของไม่ตรงปกเงินเนี่ยยังไม่ต้องโอนนะเพราะว่าเงินมันจะไปอยู่ที่ขนส่งคุณสามารถคืนของได้เลยนะครับถ้าสินค้ามันไม่ตรงปกก่อนหน้านี้มันจะมีคนโดนหลอกเยอะมากซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยปัญหาก็คือว่าของ มันอาจจะตรงกับสิ่งที่คุณเห็นเนาะแต่ว่ารายละเอียด อาจจะไม่ใช่ก็เป็นที่มาของดราม่าเรื่องทองคำในส่วนของการซื้อขายผ่านออนไลน์นี่แหละ อ่ะทีนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าไปพบเจอท่านรัฐมนตรีแต่อย่างที่บอกครับว่าทางท่านรัฐมนตรีท่านใส่ใจเรื่องของการซื้อขายสินค้าผ่านออนไลน์อยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยสคบในฐานะที่ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยกำกับดูแลสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคโดยตรงก็คงไม่ได้นิ่งเฉยนะครับน่าจะมีมาตรฐานมากมายนะที่จะมาควบคุมในลักษณะของสินค้าที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับหรือเป็นสินค้าควบคุมจริงๆทองคำเนี่ยมันเป็นสินค้าควบคุมนะ ว่าโฆษณาอะไรยังไงจริงๆสคบไม่ใช่เฉพาะทองคำนะครับสคบเนี่ยเขามีในเรื่องของโฆษณานะ ผ่านทางออนไลน์ว่าตรงไม่ตรงมันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆมันก็มีหน้างานเนอะอย่างเช่นตำรวจปคบเราเคยได้ยินนะก็คือตำรวจที่ดูแลเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะแบ่งหน้างานออกมาเป็นเรื่องของขายตรงอย.สมอ.นะครับนั่นก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆนะพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาอ่ะทีนี้ก็ต้องไปดูเนอะว่าตกลงแล้วเนี่ย จะจบอย่างไรเพราะว่าเห็นทางคุณหนุ่มเองก็เปิดประเด็นในเรื่องของอาหารเสริมมาเพิ่มเติมนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการออมทองว่ามันมีกฎหมายอะไรที่มัน cover ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะก็ต้องไปติดตามดูกันนะครับสำหรับมหากาพย์ดราม่าชุดใหญ่จริงๆมันเป็นแบบจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่ามันก็ลุกลามบานปลายไปกันใหญ่กันโต จริงๆถ้าเราสังเกตนะมันจะไม่เกิดแบบนี้เลยถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราขายคืนเหมือนเพชรอะเหมือนร้านเพชรว่าโอเคถ้าเปลี่ยนเราจะหัก 20% ถ้าขายคืนเราหัก 30% อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทางออกให้กับผู้บริโภคไงแต่พอดีว่าอาจจะไม่ชัดเจนนะว่าทางออกมันคืออะไรอย่างเงี้ยพอไปขายสินค้าที่ราคามันไม่ได้มาตรฐานไปขายที่อื่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพลาดไป